ฮัลโหล ไม่ไหวแล้วเนี่ยเจ๊ ก็จะทำอะไรป๊ากับม้าก็ไม่เข้าใจเลยเนี่ย แค่โดนไล่ออกจากโรงเรียนเอง เดี๋ยวไปต่อสายอาชีพก็ได้ อะไรนะเจ๊ ไม่รู้อ่ะยังไงต๊อดก็จะไม่กลับไปแล้วเนี่ย แล้วแค่นี้ก่อนได้ไหม อยากอยู่คนเดียวอ่ะ อ๋อเจ๊ไม่ต้องหรอก คือต๊อดดูแลตัวเองได้ แค่นี้ก่อนนะครับ
เข้ามาเลย
วันนี้เบื่อว่ะ
ทะเลาะกับที่บ้านใหม่อีกแล้วเหรอวะ
เออ ขอมาอยู่บ้านมึงสักพักแล้วกัน
ทุกทีมึงไม่ขอมึงก็มาอยู่อยู่แล้วนี่
เออดิ
วันนี้กลับมาอยู่ยาวเลยดิมึงอ่ะ
สวัสดีว่ะพวกทำอะไรกันอยู่วะ
เอา
เอาเฮ้ย
ว่าไงวะ ไม่เจอตั้งนานหายหน้าหายตาไปเลยนะ
กูก็กินกินนอนนอนอยู่บ้านนั่นแหละเว้ยแต่วันนี้อยากมาหาไอ้โจ๊กมันหน่อย
เออ ดีเลยว่ะ กูแม่งเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวไป หาอะไรกินข้างนอกก็ได้มั้ง
จะออกไปร้านทำไมให้เปลืองเงินวะเนี่ยกูมีของใหม่มาให้ลองเว้ยตอนแรกกูจะเอามาให้โจ๊กลองแต่ว่ามึงอยู่ด้วยมาปิดบัญชีกันทีเดียวเลย
หึ ปิดบัญชีอะไรวะ
เออวะพูดแปลก
เออ พูดแปลกๆว่ะ
เฮ้ยเปล่าเว้ยไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวไหนๆก็กูเอามาแล้วเรามาลองของใหม่กันเลยดีกว่าเว้ยดื่มแล้วเรื่องเครียดๆจะได้หายเอ๊ะโอเคปะ
เออ เออ ไหนเอามาลองดิ เฮ้ย น่าสนใจว่ะเฮีย
ที่นี่ที่ไหนวะ
อะไรวะฝันไปหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ยังเมาอยู่เลย เอาเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยเลมาดูดิ เฮ้ยเลมาดูไอ้โจ๊กหน่อยดิ เฮ้ยเลอยู่ไหนวะ โอ้ ทำไมมึงทำแบบนี้วะเนี่ย
กูวางแผนนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วเพราะมึงทำให้กูโดนไล่ออกจากโรงเรียนทุกอย่างนี้ก็เพราะพวกมึงเวรกรรมตามทันแล้ว
รอฉันหน่อยฉันตามไม่ค่อยทัน ที่เธอนั้นได้เปลี่ยนไป ถึงพูดไม่บ่อยแต่ขอพูดหน่อยแล้วกัน เรื่องที่ฉันไม่เข้าใจ ทางนี้ ไม่มีทิ่มแทง จะช้ามันแทงลงไป ไม่มี เรี่ยวแรงไม่อยากแกล้งว่าไม่เป็นไร อยู่ๆก็มีแต่น้ำตา จิตใจก็เริ่มอ่อนล้ามันลายหายไป ช่วยบอกกันทีได้ไหมฉันทำสิ่งใด จึงต้องมาเจ็บช้ำ